สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องปรับอากาศ Central Air แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้นะครับแจ้งมาจากอาจารย์ไก่มหาพุทธเวชคุณอมรพันธ์ธนจิตพราหมณ์เจ้าพิธีเชิญชวนร่วมงานบุญสมทบทุนสร้างเจดีย์ศรีลังกาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับด้วยการทำบุญปัจจัยจองเหรียญพระอินทร์พระพรหมรุ่นเทวาบันดาลทรัพย์งานจัดพิธีบวงสรวงใหญ่วันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโดยมีอาจารย์สามร้อยรูปช้างหนึ่งร้อยแปดเชือกมาร่วมพิธีเทวาภิเษกจากการหลอมรวมมวลสารที่ประกอบไปด้วยการหลอมเหรียญพระอาจารย์ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญและยันอีก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ยันครับที่สำคัญมีการหลอมรวมมวลสารจากพระทองคำที่ได้มาจากพระเกจิอาจารย์ดังจากทั่วประเทศอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการหลอมรวมมวลสารพระทองคำประกอบพิธีบวงสรวงเทบล็อกหล่อเหรียญองค์อมรินทร์ท้าวมหาพรหมและพญามุจรินนาคราชแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับงานจัดขึ้นที่วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ งานปลุกเสกครั้งใหญ่จัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเวลา สี่โมงเย็นณ ลานพระพิฆเนศวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางหมู่บ้านช้างตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับประกอบพิธีพราหมณ์โดยอาจารย์ไก่มหาพุทธเวศและพิธีประกำช้างหนึ่งร้อยแปดเชือกโดยหมอประกำช้างครับ